สมันตานจักกวาลสุอัตรากัจฉันตุเดวตังสัทธัมมัมุนิรานชาตสสุนันตุสักกะโมคดัง สังเกคามจะรูเป็นเกิริสิขราตเตจันตาลิเควิมาเนดีเปราทถเหงจะกามิตรุวนากหเนเกหวัตุมิเกเต ภูมานจายันตุเดวานชราธารวิสเมยักขะกันทัมบันนางังติทันตานสันติเกยังมุนิวะระวจชะนังสานทวเมสุนันตู ธรรมะสวนรกาโลอายมผะดันตาธรรมะสวนรกาโลอายมผะดันตาธรรมะสวนรกาโลอายมผะดันตา อะระหังสัมมาสัมพุทโธพคะวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพคะวตาธรมโมธัมมังนามสสาเมสุปัติปันโนพคะวโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมังสารังคชามมสังฆสรนังคชาเมทุติยมติพุทธังสาังคชาเมทุติยมติธรรมังสาังคชาเมตุติยมติสังฆสาังคชาเมตาติยมติพุทธังสาังคชาเม ตาติยยมเปธรรมังสารนังขจามิตาติยยมเปสังฆังสารนังขจามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุโธเวชจารณสัมปันโนสุขตโลกวิโูอานุตารบปุริสัธรรมมาาระเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวัติสวากาโตภะคะวะตาธรรมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจตังเวทิตาโกวินโยหิติสุปฏิปันโน ภระเขวาตตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภระเขวาตตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภระเขวาตตสาวกสังโฆสามมิจิปฏิปันโนภระเขวาตตสาวกสังโฆญาติฏฐังจตาริโพริสายุคานิ อฏทาปุริสาปุคาลาเอสาะภะคาวะโตสาวะกัสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอันชาีการณีโยอังุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติ

Cetasa parading ko rambana rawakama kamatatayaka khandeso tantra veterna cetawa mone do tan te jasa pawatu me cya mangkala nirarakele nacawarang atimata กาเกจากามาสะเนวะโสธารุนันตังเมตัมภูเสกเวินาชิตตวามุนิโตตันเตชะสาภวตุเมชายมังคะลานิโอเคตข้ากามเตหัสโสธารุนันตังทาวันเตโยชนปะทังกุลิมาละวัน

ชาสาภาวะตุเมชยมังคลานิการตวานากาาธรรมุทารังอิวะคาเพนียาเจนจายโทอวะจนางชนะกายามาเฉสันเตนโสมเวตินาชิตตวามุนินทตานเตชะสาภาวะตุเมชยามังคลานิ สัจจเวหายมาติสัจกวาทะเกตงวาทาเิรอปิตมานาติอันทพุตังปัญญาปเทปัชเลตัวชตตวามุเดนโทตันเตชะสภาวะตุเมชยะมังคะลานินันโทปันาทัพุชักังเวพูทางบั

Phật cảuyết than gia các thể nào thế là chứtàuũ đếnọ tanệáầu tụ mẹ chaấ mang khác là ta việc của cha giá mang khá laá vô कमया जामय परित धन วิปัสสนามาณโทนจากุมาณทัสสะสิริมาณโทนเสียงคิสปินามันโทสาบปุตตะดุกามปิโนนเวสภุสนามาตโทนนาหัสกัสตปัสิโนน मधु काकुसन्धसा मा रसेन

Wecacara Sampanang Mahaantangng Witasaradang We cacara Sampanang Bumut Han นโมเมสัมบุตธานังอุปนันตังมหสินังทานังกะรรมหาวิโรเมทังกะรรมหายโสสารนังกโรโลกะหิโตรดีปังกโรจุตินทะร โกนัญโยชนะปาโมโคมังกโลปุริสาสะโภมสุโนสุโนทีโรนเรวโตรติวัฒถโนนโสพิโตคุณสัมปันโนอตโนมัดสิชนุตตะโมปานุโมโลกัจปโชตนารโดวรสารที पाण्डुमुतरो सरोन् सुमे अपति पुकरोष बलोकाङ्गों प्रिया เนทัตโทอาสมุโลเกนติโสจัปวะตังวะรวงบุโสจัปวรโดมุทโธวิปัสสิจานุปามวสิกขิสัาหิโตสัทธาเวสัพุสุขดายกวงกลางกุสันโทสัทาวาโหนโกนากมโนระนันชะโว กาศปอเสิริสัมปันดนงกุฏามศกายปุงกาวงหันดมยังอภัยปริตังบหาามาเซยันดุนเมิตังอวมังกาลัญจัก यो जामनापोशकुना सद्यो पापा गहो दुःसुपिनाकान्तां बुद्धानुभावेण विना समेन्तो यं दुर्निमित्तं अवमङ्गलं यो जामनापोषकुन ससदो पापा गहो दुःसुपिना अकान्ताम् धमानुभावेन विना समेन्तु यन्तु निमित्ताङ्गवमाङ्गरान् च योचामनापो सगुणा सर्दो पापा गहो सुविनाङ्गखन्तान् सङ्घानुभावेन विना समेन् ชัยยานตว์พลทิยามมวลเลนสักยานานนานทิวัตนาเอวังตะวังวิชัยยน นิชยานสุชยามังคะเละอปาราจิตาปันลังเกสีเสปะทวิภะมิ อภิเศกเกสะพูธทานังอาคาปตปโมทติสุนัคขัตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตัง สุขันุสุโมโหตตนจัสมเยนทางพระมัจาริสุปทาคินังกายกรรมงว่าจักกรรม

ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนตทสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกะปติอิจิตังปธิตังตุหังคิปะเมวะสมิจชะตุสัเพปุเรนทุสังคปังจันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโสยะทังสพพิติโยวิวัชนตุสัพฆารองโควินานสตุมันเตมภวันวันตารายโยสุขีธิขายุโกเอ สัพเพียนติยวิวัตชันตุสับพารองโควินานสตุมานเตมภวัตวันตรายนสุขเทียายุกโ สัพพะโรโควินาสตุมาเตภวตวันตรโยสุขีธีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังบุทาปจายโนจตารณ อนุสุขังอาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสาธุคารองคาพยาเวราโสกาสัตตุปาทวาอเนกาอันตรายา สันตุจะแตนจะสาชยสิทธิธนังลาพงสดที ภาคยังสุขังพลังสิริอายุเจวานน้อยเจโพคังวุฒิเจยสวัาสัตวัสัจอายุจะชีวสิทธิพวันตุเตมพวตุสัพพังฆลังราขันตุสัมภเทวตาสาพพุทธานุ ฮาเวนัสธาสวทิภวันตุเตมภวตุสาพมางคะลังรักขันตุสาพเิวตาสัพธรมานุภาเวนัสธาสวทิภวันตุเตมภวตุสาพมังคะลังรักขันตุสาปเทวตาสัพสะ